มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราชกิจจาเผยแพร่ประกาศ เปลี่ยนแปลงกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย จาก ยี่สิบเก้า คน เหลือ ยี่สิบแปด คน หลังนายสามารถแก้วมีชัยลาออกจากรองหัวหน้าพรรค วันที่ สิบหก เมษายน เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศ นายทะเบียนพรรคการเมืองเรื่องการเปลี่ยนแปลงกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยใหม่ จาก ยี่สิบเก้า คน เหลือ ยี่สิบแปด คน หลังจากนายสามารถแก้วมีชัยลาออกจากรองหัวหน้าพรรค เป็นเหตุให้กรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย คงเหลือทั้งสิ้น ยี่สิบแปด คน ประกอบไปด้วย หนึ่ง นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ หัวหน้าพรรค สอง นายปลอดประสบสุรัสวดี รองหัวหน้าพรรค สาม นายกิติรัตน์ ณ ระนอง รองหัวหน้าพรรค สี่ นายชูศักดิ์ สิรินิน รองหัวหน้าพรรค ห้า นายไพจิตร ศรีวรขาน รองหัวหน้าพรรค หก นายเกรียง กันลตินันท์ รองหัวหน้าพรรค เจ็ด นายวิทยา บุรณศิริ รองหัวหน้าพรรค แปด นายวิชาญ มินชัยนันท์ รองหัวหน้าพรรค เก้า นายชลน่าน ศรีแก้ว รองหัวหน้าพรรค สิบ นายชวริต วิชยสุทธิ์ รองหัวหน้าพรรค สิบเอ็ด นางลดาวัลย์ วงศ์ศรีวงศ์ รองหัวหน้าพรรค สิบสอง นายประเสริฐ จันทรรวงทอง รองหัวหน้าพรรค สิบสาม นายยุทธพงศ์ จรัสเสถียร รองหัวหน้าพรรค สิบสี่ นายนครมาฉิม รองหัวหน้าพรรค สิบห้า พลตำรวจโทสมศักดิ์ จันทพิงค์ รองหัวหน้าพรรค สิบหก นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ นครทัพ เลขาธิการพรรค สิบเจ็ด นางสาวละออง ติยภัยรัตน์ รองเลขาธิการพรรค สิบแปด นายจตุพร เจริญเชื้อ รองเลขาธิการพรรค สิบเก้า นายจิรายุ ห่วงทรัพย์ รองเลขาธิการพรรค ยี่สิบ นายสราวุธ เพชรพนมพร รองเลขาธิการพรรค ยี่สิบเอ็ด นายสุรชาติเทียนทอง รองเลขาธิการพรรค ยี่สิบสอง นางสาวขัตติยา สวัสดิผล รองเลขาธิการพรรค ยี่สิบสาม นายเผ่าภูมิ โรจนสกุล รองเลขาธิการพรรค ยี่สิบสี่ นายทวีศักดิ์ อนันคพันธ์ เหรัญญิกพรรค ยี่สิบห้า นายจักรพงษ์แสงมณี นายทะเบียนสมาชิกพรรค ยี่สิบหก นายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด โฆษกพรรค ยี่สิบเจ็ด นายประพล เนตรรังสี กรรมการบริหารพรรค ยี่สิบแปด นายณรงค์ รุ่งธนวงศ์ กรรมการบริหารพรรค ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ